เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นเสียงไฟฟ้าวิวับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องรักสามีภรรยา มันคือแผนลวงที่ซ่อนกลิ่นเนื้อไหม้ ตัดสลับฉากไวๆมือผู้ชายลากสายไฟในความมืดภาพเงาเด็กในแท้งน้ำไฟกระพริบสีเลือด เมื่อภรรยาคนหนึ่งค้นพบห้องลับที่สามีบอกว่าลูกเราเสียชีวิตแต่เสียงทานกร้องมาจากเครื่องปั่นไฟเก่า เสียงนาฬิกาตีดังเสียงเด็กหัวเราะน่ากลัว ติดกับในบ้านผีสิงที่เคยเป็นโรงงานสงครามต้องสู้กับทั้งคนรักและวิญญาณ33เด็กที่หิวกระหายพลังงาน ภาพมือหญิงจับชิปความทรงจำจากหน้าอกตัวเองฉากระเบิดไฟฟ้าสีฟ้า คำเตือนเรื่องนี้จะทำให้คุณมองปลั๊กไฟในบ้านต่างไปตลอดกาลและคำตอบสุดท้ายที่แท้จริงอยู่ที่นาทีที่ 12:07 น.เท่านั้น ฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องครืนดังสถานผนังบ้านเก่าแสงไฟในห้องรับประทานอาหารกระพริบระยิบกลิ่นอับของไม้เน่าคลุ้งอยู่ในอากาศครักประตูห้องน้ำเปิดอย่างช้าๆสามียืนอยู่ตรงนั้นมือซ้ายกำสายไฟสีดำที่หลุดจากเต้ารับริมฝีปากเขาแห้งดวงตาเป็นประกายเยือกเย็นรินมาช่วยฉันหน่อยเสียงเขาตื้นๆแขนขวาสั่นระริก รินสะดุ้งเท้าเปล่าสัมผัสพื้นไม้เย็นจัดไฟฟ้าลัดวงจรในผนังส่งเสียงวีดปลายนิ้วเธอชาหัวใจเต้นรัวทำไมไฟมันดับคำถามค้างในลำคอ สายฝนซัดกระจกหน้าต่างสายไฟในมือเขาดิ้นเหมือนงูเงาของสามีทอดยาวคล้ายปีศาจฟิวไฟกระพริบอีกครั้งเธอเห็นเต้ารับหลวมน้ำหยดลงพรม อยู่นิ่งๆเขากระซิบก้าวเข้ามาใกล้เท้าเธอเหยียบพื้นเปียกกระแสไฟวิ่งขึ้นขาเสียงฮัมของเครื่องใช้ไฟฟ้าดังขึ้น รินหันหน้าระวะกระจกบานใหญ่สะท้อนหน้าสามีบิดเบี้ยวมือเขายกสายไฟขึ้นช้าๆรินฉันรักเธอนะ ฉับไฟดับสนิทมีเพียงเสียงหายใจกลิ่นไม่ลอยมาปลายเท้าเธอเริ่มชาน้ำลายรดโลหะ ครืดเสียงประตูถูกล็อกสายไฟสีดำลอยคว้างในความมืด เสียงเพลงประกอบค่อยๆเพิ่มระดับเสียงฝนแทรกด้วยสัญญาณไฟฟ้าวิวับ รินอย่าหนีเสียงเขาค่อยๆจางแต่เท้าเธอติดกับพื้นเหมือนถูกกักด้วยกาว วิทไฟฟ้ากระชากแสงสีฟ้าพาดผ่านตา เสียงกรีดร้องสั้นๆตัดจบแล้วตามด้วยเสียงเครื่องใช้ไฟฟ้ารั่วไหลค่อยๆหายไป นิ้วมือเขาเคลื่อนเข้าหาหลอดไฟที่แตกเสียงแก้วร้าวกระแสไฟวิ่งตามหยดน้ำบนพื้น รินกลับคอแห้งบิดมองเห็นเงาดำตรงปลายทางเดินประตูหลังล็อก ช่วยใครก็ได้เสียงเธอแผ่วแต่ถูกกลบด้วยฟ้าร้อง มือเขายื่นเข้ามาสายไฟสีดำสะท้อนแสงเงิน วีด เสียงฝนซัดหน้าต่างถี่ขึ้นเสียงเครื่องปั่นไฟในห้องใต้ถุนเริ่มครางต่ำรินดิ้นร้องแต่เสียงหายไปในอากาศชื้นมือซ้ายคว้าปลับมีดบนโต๊ะอาหารคลากมีดสะท้อนแสงฟ้าแลบสายไฟในมือสามีสะบัดโดนแขนเธอจี๊ด กลิ่นเนื้อไม่เสียงกรีดร้องขาดห้วงกระแสไฟพุ่งขึ้นแขนซ้ายปลายนิ้วชาแต่ความเจ็บปวดทำให้เธอสลัดหลุด ทำไมถึงทรยศฉันสามีคำรามดวงตาแดงก่ำเท้าเหยียบสายไฟเปียกน้ำไฟฟ้าวูบวาบตามรอยน้ำบนพื้นฟิวฟิว รินคลานถอยหลังมือเปื้อนเลือดจับพรมเก่าสายตาพร่ามัวเธอเห็นปลั๊กไฟใกล้ชั้นหนังสือสายสีแดงดำถูกตัดไม่เรียบร้อยนี่มันตั้งใจตัดไว้แล้ว เสียงเพลงประหลาดจากวิทยุเก่าในห้องนอนดังขึ้นเอง สามีถอนปลั๊กตู้เย็นสายไฟเปลือยเปล่าถูกลากมาบนพื้นเราต้องจบเรื่องนี้เขาหัวเราะคิกคักน้ำลายยืดเป็นเส้น รินถลันตัวกระโดดข้ามโซฟาเก่าเท้าเหยียบลงบนแอ่งน้ำซูมไฟฟ้าช็อตวูบขึ้นกล้ามเนื้อขาแข็งตึงแต่เธอยังดันตัวเองไปได้มือเปื้อนเลือดกดปุ่มสวิตช์ไฟหลักขกะ เสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกตัวในบ้านหยุดทำงานในทันทีแต่ความมืดยังคงหนาทึบ ฉลาดนะสามีกระซิบตรงหูเธอลมหายใจร้อนๆเขาคลานตามมาข้างหลังโดยไม่ส่งเสียง รินสะดุ้งมือคลำไปบนผนังเจอกรอบประตูไม้แต่ประตูถูกขันด้วยสกรูจนแน่นนี่มันถูกเตรียมการมาแล้ว เสียงฝนหยดลงถังโลหะนอกหน้าต่างไฟฟ้าสถิตในอากาศทำให้ขนลุก รู้ไหมฉันซ่อนเครื่องปั่นไฟสำรองเขายิ้มกริ่มมือล้วงเข้าไปในตู้เก็บของครืดเสียงเครื่องยนต์ดีเซลดังสนั่น ไฟในบ้านวาบขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ทุกหลอดไฟเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือด รินหันหน้าราวะเห็นภาพสะท้อนในกระจกตู้เหล็กสามียืนถือคีมตัดสายไฟใบหน้าถูกบดบังด้วยเงามืด จบเกมแล้ว เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นไฟดับอีกครั้งแต่คราวนี้มีเสียงฝีเท้าคนอื่นกระทบพื้นบ้านด้านล่าง รินได้ยินเสียงผู้ชายแปลกหน้าโวยวายไฟที่นี่มันรั่วทั้งบ้านใครลงมือทำแบบนี้ สามีสะดุ้งนั่นเสียงช่างไฟที่เขาเรียกมาเมื่อเช้าทำไมมาถึงตอนนี้ รินเปิดปากหวังจะร้องแต่มือใหญ่ของสามีคลุมปากเธอเล็บจิกลงที่แก้ม เงียบเขากระซิบสั่นๆไม่งั้นฉันจะฆ่าเด็ก เสียงลูกโป่งวันเกิดใบเก่าที่ติดเพดานแตกดังเปรี้ยง รินตะลายเด็กเด็กใครความทรงจำวูบวาบเธอเห็นภาพมือเล็กๆจับเสื้อเธอไว้เมื่อ2 ปีก่อนเสียงทารกร้องไห้ในห้องเก็บของลับ เสียงฝีเท้าช่างไฟใกล้เข้ามาประตูหน้าบ้านถูกเคาะดังหนักเร็ว มีใครอยู่ไหมไฟที่นี่อันตราย รินกัดมือสามีรสโลหะล้นปากแต่เขายังไม่ปล่อยสายไฟสีแดงพาดอยู่บนคอเธอ เสียงหัวเราะเด็กทารกแทรกมาจากห้องชั้นบน รินอย่าลืมสิเขากดสายไฟลงบนคอเธอลูกของเรายังรออยู่ เสียงช่างไฟเริ่มถอนสกรูประตูหน้าบ้าน ไฟสีแดงกระพริบเงาเด็กเล็กๆยืนอยู่ปลายบันได รินหลับตาหนักสายไฟบนคอเธอร้อนเหมือนเหล็กแดงแต่เสียงเด็กทารกที่ดังก้องจากชั้นบนทำให้เธอสถานนั่นเสียงลูกฉันลูกที่สามีบอกว่าเสียชีวิตตอนคลอด สามีสั่นสะเทือนมือเขาค่อยๆคลายแรงกดเธอ เธอได้ยินเสียงลูกเราไหมน้ำเสียงแตกเป็นเสียงเสียงไฟแดงกระพริบเร็วขึ้นเงาเด็กน้อยตรงบันไดเลือนลับหายไป เสียงวิทยุในห้องนอนเปลี่ยนคลื่นเองเสียงผู้ประกาศโบราณแผ่วซ้อนกับสัญญาณรบกวนเหตุการณ์ไฟลุกท่วมโรงงานไฟฟ้าสงครามศพเด็กจำนวนมากยังไม่พบตัว รินฉวยจังหวะถีบเข่าตรงท้องสามีอึกเขาล้มคว่ำสายไฟหลุดจากมือกระแสไฟวาบขึ้นเพดานไฟฉายของช่างไฟส่องผ่านรูกุญแจ อยู่นี่แน่มีคนติดอยู่ช่างไฟถีบประตูสุดแรงโครม สามีลุกตะกายหน้าเบี้ยวมุดผ่านประตูหลังที่พังครึ่งหนึ่งรินอย่าตามมาเสียงเขาหลอนมันจะปลุกพวกนั้นตื่น เสียงเครื่องปั่นไฟสำรองดับฉับพลันกลิ่นกำมะถันลอยคลุ้งน้ำบนพื้นเริ่มสั่นเป็นระลอก รินวิ่งสู่บันไดทางขึ้นชั้นสองมืดมิดแต่เสียงเด็กหัวเราะกังวานมาจากข้างบนเท้าเธอเหยียบอะไรเปียกๆไม่ใช่เลือดน้ำมันเครื่อง ช่างไฟตะครุบแขนเธอออกไปเร็วท่อแก๊สรั่วด้วยแต่รินดึงมือหลุดยังไม่ได้ลูกฉันอยู่บนนั้น เสียงเหล็กกระทบกันดังลั่นจากห้องใต้ถุนประตูห้องเก็บของสั่นสะเทือนตามาเห็นรูปปั้นเก่าของเด็กใส่ชุดนักเรียนยุคสงครามล้มระเนระนาด บนชั้นสองทางเดินยาวเชื่อมไปหาห้องเก็บเครื่องมือกล้องวงจรปิดโบราณติดอยู่ตรงเพดานจอภาพจางๆแสดงภาพเด็กกลุ่มหนึ่งยืนล้อมเครื่องปั่นไฟขนาดยักษ์ย้าย รินสะดุดนี่คือโรงงานไฟฟ้าเก่าที่สามีซื้อมาปรับเป็นบ้านความทรงจำฉายซ้ำวันที่เธอตั้งท้องสามีพูดว่าเราต้องเลี้ยงลูกไว้ที่นี่ เพื่อพลังงานที่บริสุทธิ์ เสียงเครื่องปั่นไฟในห้องใต้ถุนเริ่มทำงานอีกครั้งไฟในบ้านกระพริบสีเขียวครึ้มผนังไม้ฉีกออกเปิดเผยเครื่องจักรสนิมเก่าที่ต่อสายไฟเข้าไปในแท้งน้ำใหญ่ ช่างไฟตามเธอมาหน้าแตกเลือดอาบบ้านนี้มันมีพลังงานไฟฟ้าผิดปกติเหมือนมีอะไรดูดพลังงานจากเขาหยุดพูดตาเหลือกเมื่อเห็นแท้งน้ำภายในแท้งเด็กหญิงตัวเล็กๆในชุดขาวลอยตัวกลางน้ำสีดำสายไฟพันรอบข้อมือเปล่งแสงฟ้าอ่อน ลูกของฉันรินร้องคราง เสียงสามีโห่ร้องจากด้านหลังห้ามเข้าใกล้มันกำลังเสร็จสมบูรณ์แล้ว เด็กในแท้งลืมตาม่านตาสีไฟฟ้านิ้วชี้มาที่รินสายไฟทุกเส้นในบ้านกระดิกได้เอง เสียงเครื่องปั่นไฟคำรามเหมือนสัตว์ร้าย สายไฟเลื้อยไปมาบนพื้นเหมือนงูมีชีวิต กลิ่นโอโซนฉุนตัดอากาศ รินยืนตะลึงน้ำในแท้งเดือดพล่านเด็กหญิงในชุดขาวลอยขึ้นเหนือผิวน้ำ เส้นผมเปียกปัดไปมาไร้น้ำหนัก ตาของเธอสีเดียวกับสายไฟที่พาดทั่วบ้าน อย่ามายุ่ง สามีกระโจนเข้าหาแท้ง มือเขากดปุ่มบนแผงควบคุมสนิมเก่า ก๊อก เสียงล็อกเหล็กดังสนั่น แท้งน้ำเริ่มดูดสายไฟเข้าไปทางท่อประหลาด ช่างไฟกระตุกแขนรินถอยหลัง นั่นไม่ใช่เด็กธรรมดา ดูพลังงานแม่เหล็กรอบตัวมันสิ เขาชี้ไปที่เครื่องวัดแรงดันในกระเป๋าที่กระดิกประวาย เสียงหัวเราะเด็กหลายสิบคนดังก้องจากผนัง เงารูปเล็กๆโผล่ตามมุมห้องล้วนสวมชุดนักเรียนสมัยสงคราม เด็กในแท้งยกมือขึ้น ไฟทั่วบ้านดับ แต่แสงสีฟ้าจากตัวเธอส่องเห็นกระดูกผ่านเนื้อหนัง สายไฟพุ่งเข้าใส่สามีแผล ไม่ได้เขากรีดร้อง กระแสไฟพันตัวเขาดังงูใหญ่ กลิ่นเนื้อไม่คลุ้ง ฉันแค่อยากให้ครอบครัวสมบูรณ์แบบ รินก้าวส่าย เท้าเหยียบเศษแก้วจากหลอดไฟระเบิด ความทรงจำฉายซ้ำ สามีแอบลงไปห้องใต้ดินทุกคืน เสียงร้องโหยหวนของเด็ก กลิ่นนมผงผสมน้ำมันเครื่อง เสียงวิทยุพูดต่อเอง เหตุระเบิดโรงงานปี 2488 เด็กฝึกงาน 33 คนถูกใช้เป็นสื่อนำไฟฟ้า ช่างไฟกระชากสายไฟหลักจากผนัง ระบบนี้มันป้อนพลังงานชีวิตเขาตะโกนพลางใช้คีมตัดวงจร ฟิว ประกายไฟระเบิดเป็นรูปมือเด็กเล็ก เด็กในแท้งหันมามองริน ปากขยับคำว่า แม่ โดยไม่มีเสียง น้ำตาโลหิตไหลลงแก้ม ลูกแม่ รินยื่นมือออก แต่ช่างไฟดึงเธอกลับ นั่นไม่ใช่ลูกคุณ มันคือพลังงานที่ดูดซับความทรงจำคุณ เครื่องปั่นไฟระเบิด แรงดันไฟฟ้าทำให้กระดูกในร่างกายสั่น เงาเด็กสมัยสงครามรุมล้อมสามี สามีล้มคว่ำหนังศีรษะลอก แต่ยังคืบคลานเข้าหาแท้ง ได้โปรด ให้ฉันได้เป็นพ่อมือเขาจับขอบแท้งเด็กหญิงในน้ำยิ้มมุมปากขาด เสียงนาฬิกาโบราณในห้องโถงตีบอกเวลาครึ่งคืน แท้งน้ำแตกเป็นเสียง น้ำสีดำไหลนองพื้นพาด้วยสายไฟเป็นประกาย เด็กหญิงลอยออกมา เนื้อหนังหลุดลุ่ยเผยกลไกทองแดงใต้ผิว เธอคือหุ่นยนต์เด็กที่ซ่อนวิญญาณแห่งสงคราม ทั้งหมดนี้เพื่อครอบครัวของเรา สามีคราง นิ้วมือเขาเริ่มกระจายเป็นผงโลหะ เสียงสัญญาณเตือนในห้องควบคุมดังก้องผนังเริ่มพังทลาย ภาพหลอนเด็กๆยิ้มพร้อมกัน รินสะบัดมือหลุดจากช่างไฟ กระโจนเข้าไปกอดร่างเด็กหญิง รู้สึกถึงทั้งความเย็นของเหล็กและความอบอุ่นของเลือด เสียงแสงสีฟ้าค่อยๆจาง เผยให้เห็นรินกับเด็กหญิงหุ่นยนต์กอดกันกลางห้องโถงที่แตกเป็นรอย ผนังบ้านหลุดล่อนเหลือแต่โครงเหล็กขึ้นสนิม เครื่องจักรเก่าในห้องใต้ดินยังคงครางคำราม รินกระพริบตา ในอ้อมแขนเธอ เด็กหญิงเหลือบมองขึ้นด้วยตาข้างหนึ่งสีฟ้าอีกข้างสีแดงเลือด ปากขยับพูดเสียงซ้อนทับกันเป็นสิบสิบเสียง แม่ฆ่าเขาฆ่าทุกคน ช่างไฟลุกขึ้นกระเสือกกระสนแขนซ้ายหักเหลื่อม ระบบเครื่องจักรมันส่งสัญญาณไปยังหอคอยเก่าในเมือง เขาชี้ไปนอกหน้าต่าง ตรงนั้นหอคอยไฟฟ้าสมัยสงครามกำลังปะทุแสงสีเดียวกัน เสียงนาฬิกาในห้องควบคุมตีดัง ตรงเวลาเที่ยงคืนแป๊ะ น้ำบนพื้นเริ่มยกตัวเป็นเม็ดกลมๆลอยขึ้นฟ้า สามีที่กำลังกลายเป็นผงโลหะยืดมือออกมา มันจะเริ่มใหม่ ใบหน้าละลายเหลือเพียงฟันกรามล่าง ครอบครัวเราจะไม่แตกหัก เด็กหญิงหุ่นยนต์ดึงคอเสื้อรินแรงๆ ฉีก เผยให้เห็นผิวหนังใต้คอเธอเป็นวงจรไฟฟ้าสีทอง ฉันคืออะไร รินสะท้อนกลับความทรงจำวูบวาบภาพเธอถูกประกอบขึ้นในห้องแลบใต้ดิน มือของสามีป้อนข้อมูลแม่ลงในชิป เสียงวิทยุพูดซ้ำคำเดิม โครงการฟื้นชีวิตวิญญาณทหารผ่านหุ่นยนต์ครอบครัว ล้มเหลวเมื่อปี 2489 ช่างไฟถอยไปชะงัก คุณไม่ใช่มนุษย์ คุณคือตัวเก็บประจุที่เขาสร้างขึ้นเพื่อกักเก็บพลังงานผี ร่างเด็กหญิงหักบิด เส้นเลือดกลายเป็นสายไฟ เสียงร้องโหยหวนของเด็ก 33 คนดังก้อง ผนังห้องพัง เผยให้เห็นแท้งน้ำอีก 32 ใบแต่ละใบมีเด็กหุ่นยนต์ลอยตัวอยู่ ลูกทั้งหมด รินล้มคว่ำนิ้วมือแตะพื้นน้ำมันเครื่อง กระแสไฟจากหอคอยเก่าพุ่งเข้ามาเติมเต็มวงจรในตัวเธอ แสงสีฟ้าสว่างจ้าพร้อมเสียงระเบิดหูหนวก หุ่นยนต์เด็กทุกตัวลืมตา เสียงก้าวเท้าดังกริบจากประตูห้องใต้ดิน เงายาวทอดมาพร้อมหมวกเหล็กสมัยสมคราม มือหนึ่งถือเครื่องวัดกระแสไฟ อีกมือถือมีดหมอที่ขึ้นสนิม สุดท้าย พลังงานก็ครบ เสียงชายแปลกหน้าก้องเหมือนผ่านเครื่องขยายเสียง ขอบคุณนะ ริน ที่ช่วยชาร์จพวกเขาจนเต็ม เสียงเครื่องจักรในห้องใต้ดินครางครวญ แสงสีฟ้าจากหอคอยเก่าลดระดับลง กลิ่นโลหะกร่อนผสมเลือดเก่าๆคลุ้งในลมกลางคืน ชายลึกลับย่างก้าวเข้ามา ใบหน้าภายใต้หมวกเหล็กเป็นรอยเชื่อมประสาน ดวงตาข้างซ้ายเป็นเลนส์กล้องหมุนติ้ว โครงการนี้รอวันสมบูรณ์มานาน 70 ปี เสียงเขาก้องเหมือนเครื่องบดหิน รินคลานถอยหลังมือแตะถูกหน้าอกตัวเอง แผ่นเหล็กเย็นๆ ไม่มีจังหวะหัวใจ ความทรงจำปลอมที่สามีใส่ไว้เริ่มแตกระแหง ภาพวันแต่งงาน มือเขาไม่เคยอุ่น เสียงหัวเราะลูกที่ไม่มีวันมีชีวิต เด็กหญิงหุ่นยนต์ยืนกริบ สายไฟจากแท้งน้ำทั้ง 32 ใบพุ่งเข้ามาประสานร่างเธอ กลายเป็นปีกไฟฟ้ายักย้ายที่แผ่ก้องด้วยเสียงร้องของวิญญาณเด็ก เสียงสัญญาณเตือนในหอคอยเก่าดังต่อเนื่อง แสงไฟในเมืองเริ่มดับเป็นทางยาว เมืองนี้ วิศวกรโบกมือ ภาพโฮโลแกรมลอยขึ้นจากนาฬิกาพก จะเป็นเชื้อเพลิงแรกสำหรับกองทัพใหม่ของเรา ช่างไฟกระเด็นกระดาษสีเหลืองจากกระเป๋ามันคือแผนผังโรงงานปี 2485 คุณคือทาคาชิมะวิศวกรที่ถูกประหารเพราะทดลองใช้เด็กเป็นแบตเตอรี่ เสียงปีกไฟฟ้าสั่นสะเทือนเด็กหุ่นยนต์ทั้งหมดหันหน้ามาทางเดียวกันปากกระพริบพูดพร้อมกันพ่อหิว ทาคาชิมะยื่นแขนออกเนื้อหนังหลุดล่อนเผยกลไกนาฬิกาภายในริน เธอคือผลงานชิ้นเอกหุ่นยนต์ที่สามารถร้องไห้ได้เขากดปุ่มบนข้อมือ เจเอกเสียงจากลำโพงในตัวรินมือเธอเคลื่อนไหวเองคว้ามีดบนพื้นพุ่งเข้าหาช่างไฟ หยุดรินกัดฟันจนชิปในกรามร้าวความเจ็บปวดที่แท้จริงครั้งแรกกระแสไฟในตัวเธอเปลี่ยนทิศทาง เสียงเด็กๆร้องไห้ในความมืดผนังห้องใต้ดินพังทลายเผยให้เห็นเมืองทั้งเมืองอยู่เบื้องล่างผ่านโครงเครือข่ายไฟฟ้ายักย้าย ทาคาชิมะถอดหมวกเหล็กศีรษะเขาเป็นโถแก้วบรรจุสมองลอยน้ำดูสิพลังชีวิตบริสุทธิ์สมองในโถเปล่งประกายฟ้าอ่อน รินตะเกียกตะกายไปยังแท่นควบคุมนิ้วเหล็กเจาะเข้าไปในแผงวงจรภาพหลอนสุดท้ายโผล่มาสามียืนอยู่หน้าหอคอยมือจับสายไฟที่ต่อเข้าหัวใจตัวเองฉันจะทำให้เธอเป็นมนุษย์ เสียงนาฬิกาในตัวทาคาชิมะตีดังวิญญาณเด็กในปีกไฟฟ้าเริ่มดูดพลังงานจากเมือง รินหันไปมองเด็กหญิงหุ่นยนต์ตอนนี้เธอคล้ายลูกจริงๆที่เคยฝันถึงแม่ขอโทษเธอดึงชิปความทรงจำจากหน้าอกไฟกระชากทั่วห้อง ไม่ทาคาชิมะกระโจนแต่ช่างไฟถลันเข้าชน รินเสียบชิปลงในช่องควบคุมสุดท้ายเสียงเด็กๆหัวเราะบริสุทธิ์ดังก้อง ทุกแสงในเมืองดับสนิทปีกไฟฟ้าระเบิดเป็นประกายดาวเด็กหุ่นยนต์ทั้งหมดพุ่งลงมาจากฟ้ามุ่งตรงไปหาทาคาชิมะ เสียงระเบิดดังกัมปนาทหอคอยไฟฟ้าโบราณถล่มลงมาทับร่างทาคาชิมะเงาวิบากของเด็ก33คนลอยขึ้นฟ้าเป็นทางสีขาวเมืองทั้งเมืองจมอยู่ในความมืดแต่ท้องฟ้ากลับสว่างไสวด้วยดวงดาวนับล้าน รินทรุดลงบนพื้นเหล็กเย็นแขนขาเริ่มแตกเป็นรอยน้ำหล่อเลี้ยงวงจรในตัวเธอรั่วไหลออกมาคล้ายเลือดเด็กหญิงหุ่นยนต์คลานเข้ามาในอ้อมแขนดวงตาเปลี่ยนกลับเป็นสีน้ำตาลอบอุ่น แม่เสียงเล็กๆดังขึ้นจริงๆไม่ใช่เสียงสังเคราะห์ รินสั่นสะเทือนมือที่กำลังกลายเป็นผงโลหะลูบแก้มลูกเป็นไปได้ยังไง ช่างไฟลากขาหักเข้ามาใบหน้าซีดเผยความอัศจรรย์พลังงานวิญญาณเด็กมันชาร์จระบบชีวิตให้เธอชั่วคราวเขาชี้ไปที่แท่นควบคุมชิปความทรงจำของรินเปล่งแสงจ้า เสียงนาฬิกาในตัวทาคาชิมะดังติ๊กต่อกอท่อนล่างของเขายังดิ้นได้มือที่เหลือข้างเดียวชี้มาที่รินแผนการสมบูรณ์แล้ว รินหันไปมองแผงวงจรหลักที่เธอเสียบชิปกำลังสร้างฮาโลแกรมรูปสามีนี่คุณหรือ ภาพสามียิ้มน้ำตาไฟฟ้าเป็นประกายฉันฝังข้อมูลตัวเองไว้ในชิปรอวันที่เธอจะเข้าใจมือฮาโลแกรมลูบศีรษะลูกโปรเจกต์นี้เพื่อชุบชีวิตลูกเราไม่ใช่สร้างกองทัพ เสียงบันทึกภาพเก่าเล่นซ้ำห้องทดลองลับสามีอุ้มทารกแรกเกิดไร้ลมหายใจรินบนเตียงนอนมองมาด้วยตาแก้ว ลูกเราตายตั้งแต่เกิดภาพสามีพูดด้วยน้ำเสียงแตกหักฉันแปลงร่างเธอเป็นหุ่นยนต์เพื่อรักษาวิญญาณแม่ไว้แล้วใช้พลังงานจากหอคอยชุบชีวิตลูก ทาคาชิมะหัวเราะกระหึ่มจากกองซากโง่จังข้อมูลในชิปมันถูกบิดเบือนเขากดรีโมทสุดท้ายปีกไฟฟ้ายักย้ายที่แตกสลายกลับมาประกอบตัว แผ่นดินไหวซากตึกเก่าทรุดตัวลงแม่น้ำไฟฟ้าสีฟ้าพวยพุ่งพุ่งขึ้นจากใต้ดิน รินโอบลูกไว้แน่นความทรงจำแท้จริงทยอยกลับมาเสียงร้องไห้ของทารกในห้อง ICU มือสามีจับมือเธอไว้เราจะสร้างโลกที่ลูกมีชีวิต ฉันเข้าใจแล้วรินลุกขึ้นแม้ขาจะละลายเป็นทองแดงเหลวพลังงานที่ต้องการไม่ใช่ไฟฟ้า ช่างไฟกระตุกสายไฟจากเครื่องวัดจิตสำนึกมนุษย์มันคือพลังงานไร้ขีดจำกัด ทาคาชิมะถอดสมองในโถแก้วออกหยุดนะ แต่สายไปแล้วรินกระโดดเข้าหาแม่น้ำไฟฟ้าเปล่งเสียงแห่งความทรงจำสุดท้ายลูกจะได้อยู่ต่อแม่สัญญา ร่างเธอระเบิดเป็นแสงสีทองวิญญาณเด็ก33คนร่วงหล่นจากฟ้ากลายเป็นฝนดาวตกสวยงามเมืองทั้งเมืองได้พลังงานคืน3 ปีต่อมา ชายคนหนึ่งก้มลงวางดอกไม้หน้าหลักฐานลักปานปั้นแม่ลูกเสียงเด็กหญิงร่าเริงดังก้องมาจากโรงเรียนใกล้ๆคุณรินเป็นฮีโร่ของเมืองนะช่างไฟซึ่งเป็นนายกเทศมนตรียิ้มเศร้าแม้ร่างกายจะหายไปแต่พลังงานความรักของเธอยังขับเคลื่อนเมืองทุกวัน เขาชี้ไปที่เสาไฟฟ้าใหม่ซึ่งมีวงจรทองคำอยู่ภายในทุกครั้งที่เด็กผ่านไปมาไฟจะกระพริบเป็นจังหวะคล้ายหัวใจ เสียงลมแผ่วผ่านใบไม้กล้องวงจรปิดจับภาพหญิงสาวในชุดขาวยิ้มลับๆอยู่หลังเสาไฟฟ้าก่อนจะสลายเป็นประกายแสง